10 บาทหลังวัดครับเพื่อน 10 บาทนะครับ หลังวัดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าหลังวัดนะครับเพื่อนๆ จากสายตาตี๋นะครับ ตอนนี้นะครับ มีอยู่ประมาณนะครับ จากสายตานะประมาณ 30 กว่าใบนิดๆ นะครับ 30 กว่าใบนิดๆ นะครับ จากสายตาที่ตี๋กะเอาไว้นะครับ แบงค์นี้นะครับ อายุประมาณ 50 กว่าปีนะครับ แต่ความแบบไม่มั่นใจก็คือ 50 กว่าปีแน่นอน ขึ้น 50 ปีขึ้นแน่นอนเลยนะครับ ราคานะครับ ราคาจะอยู่ที่นะครับ แบงค์หนึ่งถูกมากๆ เลยนะครับ 250 บาทนะครับ 250 บาทในกรณีที่เป็นแบงค์สวยๆ นะครับ ไม่เรียงเลขนะครับ แบงค์สวยๆ นะครับ ไม่เรียงเลขนะครับ แบบนี้เลยครับ แบงค์ 10 บาทหลังวัดนะครับ สวยไม่เรียงเลขนะครับ ก็คือสวยไม่เรียงเลขก็คือเป็นใบๆ มันเก็บกันง่ายไงครับ นักสะสมก็มีกันทุกบ้านนะครับ แต่ว่าก็เก่ามากแล้วนะครับ ก็มียากมากแล้วนะครับ แต่ละบ้านที่เก็บนะครับ บ้านที่เก็บก็คือจะเป็นบ้านนะครับที่รู้คุณค่า เป็นบ้านที่รู้คุณค่านะครับ บางบ้านนะครับ รู้คุณค่าถึงขนาดนะครับ เก็บแบบ 100 ใบเรียงเลขแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ก็คือ 100 ใบเรียงเลขนะครับ 30,000 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วนะครับ เขาซื้อไว้ 1,000 เดียวนะครับ เก็บไว้ในบ้านนะครับ วันนี้นะครับ 30,000 บาทแล้วนะครับ ก็อยู่ที่คุณค่าที่เราเก็บ อันนี้ก็เติบโตนะครับ 10 บาทขึ้นมาเป็น 250 เห็นไหมฮะ และนี่ก็คือ 10 เท่าไหร่นะ 1,000 บาทขึ้นมาเป็น 30,000 เก็บกันต่อนะครับ รณรงค์นะครับ เงินเก็บมันดีตรงที่ว่าเราจะไม่เอาไปใช้นะครับ เราก็จะมีเงินเก็บครับ